กลัวมึงตายจริงนะพี่เป๊ป
เฮ้ยกูตายโด
มุมมุมร้อยมันอยู่ฝั่งนู้นนะครับลุง
ข่วยเอ้ย ไอ้เหี้ย
ไหนมุมร้อยวะ
คนอื่นจังเยอะจังแยะไม่เจอเจอมาตินลี
<laughs> โอ้ยพี่ตีมันตินไม้ตึงมาก
เออ
วิ่งออกปล่อยแล้วกด
โอเคโอเค โอ้ยเฮียปั๊มยา
ไม่อยากได้เหรียญมั้งวะ
ใจเย็นดิแฟงไอ้สัตว์ไม่ได้ปั๊มยา
เออใช่ครับลุงครับ
เออผมไม่อยู่อ่ะ มุมร้อยไหนวะ
พี่ยอมเอาเหรียญให้มึง
อ๋อฝั่งรถ
น้องชาย
อ่ะไอ้เหี้ย กลัวยังหลอนเลยแฟง
ไม่ไม่หลอนนับลุงไม่หลอนลุงลุงปล่อยปล่อยไม่ทันนะครับลุงปล่อยแบบมือออกจากแป้นพิมพ์เลยอะไม่ไม่ต้องกดอะไรสักอย่างวิ่งออกปุ๊บแล้วก็ปล่อย
น่ะเมื่อออกแล้วน่ะ
พี่หามอยู่ไหนอ่ะ
อันนั้นมันไม่ใช่มุมร้อยครับลุง
อยู่นัว
อ๋อมุมร้อยอยู่นู่นตรงทาตาเท้าจะวิ่งไปมุมร้อย
นะครับมันออกมันออกท่าให้ลุงอยู่นะครับ
วิ่งไงวะเนี่ยอันนี้ไง เอามันปิดมุมร้อยอย่างเดียวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนวิ่งเดี๋ยว
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มาเดสัตว์
<laughs> เห็นไหมครับเขาวิ่งอ้อมลุงอย่างเดียวอะครับ
<laughs>
สวยครับลุง
ตู้ปันสุกพ่อมึงกับตู้ปันสุก ชาติหมา บอกมาได้คือตู้ปันสุก น้องกูไอสัตว์
สวยครับลุง
กูให้ได้อยู่แล้ว
สวยครับลุง เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วไงเป็นเรื่องแล้วไงเป็นเรื่องแล้วไง
เหลือแต้มเท่าไหร่เหลือเหรียญเท่าไหร่
เป็นเรื่องแล้วไง
มันละงานไม่นับเลย
เป็นเรื่องแล้วไง
ไอ้นี่ลูกค้ามึงเหมือนกันปะเนี่ยฮะไอ้แฟรงค์กูว่ามันก็ใช้กูว่ามันก็กดบ่อยเหมือนกันนะ
เป็นเรื่องแล้วไง อันนี้ เป็นเรื่องแล้วไง
ข่วยเอ้ยเย็ดแม่เหี้ย ข่วยเอ้ย
ลุงลุงมาชินทีหลังใช่ไหมครับลุงลุงมาชินทีหลังใช่ไหม
ใช่สัตว์ เหี้ยอย่างมันเลยว่ะมาโคอ่ะมันจริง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 
<laughs>
ไม่ต้องฝึกไอ้เหี้ยสองวิ
ใช่ครับมัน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 ก็ต้องเดินเดินเป็นเหมือนกันครับ
ไม่ต้องฝึก ฝึกทำเหี้ยอะไรควรแล้วเหรอละไอ้เหี้ย
ใครถอนมึงออก
ฝึกทำไม
ใช่เหรอมาโคคือแบบผิวจัดเลยเหรอพี่
ใช่ มันต้องฝึก นั่นน่ะ ฝึกทำควยอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
อ่า แสดงที่กูเคยเจอมานี่ก็มาโคบ้างปะเนี่ย
ไอ้แฟงราคาเท่าไหร่
ราราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าครับลุง
สองร้อยเก้าสิบเก้าวันนี้
เฮ้ย ไปได้นะราคานี้ไปได้นะ
วันนี้ถึงหกโมงเช้าสองร้อย
ใส่โค้ดใส่โค้ด
ตอน
โอเคครับ
รีเวิร์ส
นี้นะ
สองร้อย
ทีวีเหลือสองร้อย
สองร้อยลด
สองร้อยโอเคครับได้ครับ
บอก
ยี่สิบบาทแต่โค้ดรีเบิร์สเหลือยี่สิบบาท
บอกว่ามาจากรีเวิร์ส บอกว่ามาจากรีเวิร์สทีวีนะ
อืมบอกว่ามาจาก
แต่โค้ดรีเบิร์ส
วี ที วี
เออบอกบอกว่ามาจากช่องลุงครับสองร้อย
เฮ้ยไอ้มึงดึงดึงไอ้ตีได้ดึงไอ้ดึงดึงไอ้ไอ้มารีหน่อยตอนหน่อย
ตอส เลยดึงให้ครับพี่
อีหัวแม่งแดนไม่หยุดเลยว่ะ
ในทีเอสไม่มีนะพี่
มีตี เจ เค ไงควาย
เก่งว่ะ
ตีเจ
เฮ้ย
<laughs> เป็นบรรดาไงวะ ปั๊บ เลือนโอ้ยมันมันมันไม่อีโมหรอ โอ้ย
นี่ไงผิวลาผิวไงผิวไง
โอ้ยแดนเลยหัว
ผมหาไม่เจอครับพี่ตี เจ เค
มึงดูดีๆดิเป๊ปไอ้เหี้ยอย่างโง่ดิ
ดูอยู่ครับพี่ไม่มีจริงๆครับพี่ผมหาไม่เจอ
ถ้าวิ่งถ้าวิ่งอ้อมมันมันมันจะออกท่าอื่นแน่นะครับลุงถ้าวิ่งอ้อมต้องวิ่งฉีก
เออ
หาวิธีวิ่งดีๆก่อน
ตีหนึ่งแล้วอ่ะ พี่
ว่าไง
ตีหนึ่งแล้วนะ โอ้ยหัวแดนเลย โอ้ย ไม่มีตายอ่ะไม่มีตายอ่ะออกเลย
เฮ้ย
<laughs> ตัวแข็งปากตัวแข็งปากตัวแข็งปาก โอ้ยจะตาย ดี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  เออ ตึงตึงจัด เออ
โหเฮีย
วู้
มันชอบมันมันเล่นยึดมุมกันนะครับลุง
อืม
วู
มา
Sound
กูเห็นมี
น้องมาแล้วนะมาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
กูกูเห็นมีคุก ครับครับลุง
ว่าไงน้อง
เอ้ย
ดูดี
ไอ้ไอ้หมึกหมึกหมึกปกปกปกให้ลุงหน่อย
เอา
ร้องหน่อย
ขอโทษนะครับลุงขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอโทษด้วยครับ <sighs>
ครับลุงได้เพียครับ
เบื่อผมอยากเลิกเล่น FiveM แล้วอ่ะ
เออ
ทำไมวะ เก่งเกินเหรอ
เจออะไรก็ไม่รู้เนี่ยไม่ใช่เด็กส่งอะไรมาให้ดูดราม่าอะไรเนี่ยผมแบบ
อ๋อล่าสุดเหรอ
เซ็ง ใช่ใช่ใช่ผมรับไม่ได้เนี่ย
อ่า
อยากเลิกเล่นแล้วเนี่ย
อาพีแม่งอยู่ตั้งแต่สี่ทุ่มอ่ะเลสเต็กจัดอ่ะ
ปวดหัว
เฮ้ยฟังกูกันดิ
คิดอะไรก่อนจะทำดีกว่าไหมทำอย่างนี้
หนุ่ม
ตัดตัดลง TikTok เลยเด้อ
โอ้ยนัวเนียเนียปาจัดนัวเนียเนียปาจัด
ทำอะไรคิดนิดนึงทำอะไรคิดนิดนึง
เฮ้ยตอนมึงกูมีโปรกูขายมาโคเอาเปล่า
ครับลุง มาโคอะไรครับลุง
มาโคแทงไม่ต้องฝึกอ่ะ
มันมีด้วยเหรอวะ
หมีเนี่ยมึงดู stream พี่ดิมึงดู
เพื่อน
stream พี่ดิ
เพื่อนมึงดูลุงพูดดิ
เนี่ยมึงดูดิมึงดู
มันมีมาโคแทง
stream กูดิ
ไปดีกว่า
ไหน
ไอไอไอบูธใหม่อ่ะ
ดูหน่อยดิ
เนี่ย
ทำ macro ได้ด้วยเหรอ
เออ
เฮ้ย
เนี่ย
ไหนลุง
แค่วิ่งวิ่งให้ถูกอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ยแล้ววิ่งให้ถูกอ่ะ
เฮ้ยทิกใหม่เหรอ
โอ้ยโดนหลักเอื้อ
ไม่ทิกที่เขาฝึกกันไง
อ๋อก็ทิกใหม่
อันนี้ macro หรือว่า ซี เอ็ม ดี ครับ
มาโคมาโคมาโค
โอ้
เฮ้ย
ช่องแชทลุงพิมพ์ว่าตอดเบาตอดเบาเฮ้ยตอดไม่เบาหรอก
ไอสัตว์ดูดูยิ่งดูยิ่งอยากได้ไอ้เหี้ย
หลังยังแตกอ่ะ
เออลุงทำได้ไงอ่ะ
ให้แฟงมันทำให้อ่ะไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลยอย่างเกรียนอ่ะ
มันมัน
ไม่ต้องฝึกเหี้ยอะไรเลยพวกที่โกงอ่ะ
ฝึกแทบตายสุดท้ายแพ้สองวิ
อืม
ไอ้ภูมิ stream ลุงลุงก็ทำ
เออไอ้เหี้ยสุดท้ายแพ้มาโค
มัน macro ได้ด้วยเหรอ
ได้เนี่ยกูกดมาโคคลิกเดียวน่ะแต่แต่แต่ว่าเราต้องวิ่งไงเราต้องวิ่งไงเราต้อง
ทิ้งใหม่อะ
อ่าเราเราต้องวิ่งออกไง
วิ่งให้เป็นไง
เออผมไม่รู้ว่านี่
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ทุกทีกดอย่างเดียวผมกดอย่างเดียว
ไปโอ้โห
ทิกใหม่แม่งกดแบบต้องช่ำ
ไป
โดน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 
จริงอ่ะ
เนี่ยไอ้เหี้ยในช่ำจัด
แต่ อันนี้ผมเอาออสตามานะลุง
โอเค
ครับครับไม่ได้เอาแข็งมา
ส่งส่งเล่มให้หน่อยปอกปอกโอเคเดี๋ยวพี่เข้าไป
มึงมึงเอาให้ให้ลุงหน่อย
โอเค
เจอกัน
Sound muted.